สวัสดีค่ะ เนื่องในปัจจุบันได้เปลี่ยนแปลงไปมากมาย และทำให้การนอนดึกดูเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาสำหรับวัยหนุ่มๆสาวๆไปแล้วล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวัยทำงานหรือวัยเรียนอย่างเรานั่นเอง สำหรับวันนี้นะคะ เราก็เลยมีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆ เกี่ยวกับผลกระทบของการนอนดึกที่ส่งผลเสียต่อสุขภาพอย่างมากมาย จะมีอะไรกันบ้างนั้น ไปดูกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ การนอนดึกนั้นส่งผลให้เรามีอาการเบลอเบลอมึนๆ ขี้หลงขี้ลืม พูดจาไม่ค่อยรู้เรื่อง และการตอบสนองช้า และอาจส่งผลเสียในอนาคต นั่นก็คือโรคความจำเสื่อมค่ะ ข้อสองนะคะ การนอนดึกทำให้ผิวพรรณของเราฟื้นตัวไม่ทัน ส่งผลให้มีผิวของเราไม่เปล่งปลั่ง ไม่สดใส และก็ไม่มีชีวิตชีวา ดูโทรมด้วยค่ะ เพราะฮอร์โมนของเราจะทำงานไม่ปกตินั่นเอง ข้อสามนะคะ การนอนดึกส่งผลกระทบต่อการเรียนและการทำงานของเราด้วยค่ะ เพราะจะทำให้เรารับรู้สิ่งต่างๆได้ช้า ไม่มีสมาธิในการเรียน และส่งผลเสียต่อการเรียนของเราด้วยค่ะ ข้อที่สี่นะคะ การนอนดึกไม่เพียงพอนั้นจะส่งผลเสียต่อสุขภาพ ทำให้เราอ่อนเพลีย ไม่มีแรง อ่อนแอ และเป็นโรคได้ง่ายด้วยค่ะ เพราะร่างกายของเราจะได้รับการพักผ่อนไม่เพียงพอ ทำให้ร่างกายของเราฟื้นตัวไม่ทันค่ะ ข้อที่ห้านะคะ ส่งผลกระทบทำให้อ้วนด้วยค่ะ เพราะว่าร่างกายของเรานั้นจะหลั่งสารคอร์ติโซลออกมา ซึ่งทำให้เราหิวตลอดเวลานั่นเองค่ะ ยิ่งดึกยิ่งกิน จะทำให้ยิ่งอ้วน เพราะระบบการทำงานของระบบย่อยอาหารของเรานั้นจะทำงานผิดปกติ ทำงานหนักจนเป็นสาเหตุของการอ้วนนั่นเองค่ะ ค่ะ ส่วนข้อที่หกนะคะ จะส่งผลกระทบต่อด้านการเงินของเราด้วยค่ะ เพราะเมื่อเราหิวเราก็จะกินออกไปซื้อของกิน และเราจะเสียค่าใช้จ่ายเรื่องของการกินและมากกว่านั้น เราอยู่ตอนกลางคืนเราก็ต้องเปิดไฟ ก็จะมีผลกระทบที่มาจากด้านค่าไฟด้วยค่ะ และทำให้รายจ่ายของเราเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆด้วยค่ะ ค่ะ สำหรับข้อสุดท้ายนะคะ ข้อนี้สาวๆคงจะกลัวกันน่าดูเลยค่ะ เพราะการนอนดึกนั้นทำให้เราเป็นสิว นอกจากจะเป็นสิวแล้ว ใต้ตาของเราก็จะหมองคล้ำด้วยค่ะ แล้วก็จะเป็นหมีแพนด้าค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เมื่อเราทราบถึงผลกระทบของการนอนดึก เราก็ควรรีบๆไปนอนกันแล้วล่ะค่ะ อย่ามัวทำสิ่งที่ไม่มีสาระ ไม่มีประโยชน์ โดยลืมที่จะหันมาให้เวลาพักผ่อนกับตัวเองนะคะ
ต่อไปนะคะเราก็ไปดู สิบ วิธีแก้อาการนอนไม่หลับกันเลยค่ะ และ สิบ วิธีนี้นะคะจะทำให้เพื่อนๆนอนหลับง่ายขึ้นค่ะ
เอ๊ะ ตอนนี้มันก็ดึกแล้วนะคะ เราก็ควรไปนอนกันได้แล้วนะคะ อย่านอนดึกกันนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ